เก่งก็ยังพลาด ฉลาดก็ยังพลั้ง ระวังก็ยังผิด เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน ไม่มีใครบนโลกนี้นะคะ ที่ไม่เคยทำผิดพลาด ไม่ว่าคุณจะเก่ง คุณจะฉลาด หรือคุณจะระมัดระวังมากแค่ไหน ชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ความผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่เป็นจุดจบนะ แต่มันคือบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้น ทุกครั้งที่คุณพลาดจำไว้ว่าคุณไม่ได้ล้มเหลวนะคะ แต่คุณกำลังเรียนรู้ ทุกครั้งที่คุณพลั้งจำไว้ว่าคุณยังมีโอกาสแก้ไข และทุกครั้งที่คุณผิดจำไว้ว่าคุณยังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่เสมอ ชีวิตคนเรานะคะไม่แน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่แน่นอนคืออะไรรู้ไหม คือคุณเลือกที่จะยืนขึ้นและไปต่อได้เสมอ เพราะสิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณล้มบ่อยแค่ไหน แต่คือคุณลุกขึ้นได้เร็วแค่ไหนต่างหาก แล้วเรียนรู้ทุกอย่างจากความล้มเหลว อย่ากลัวนะคะว่าจะผิดพลาด เพราะคนที่ไม่เคยล้มคือคนที่ไม่เคยพยายามทำอะไรเลย
ไหนว่าจะไม่หลอกกัน